สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี หนึ่งช่อง เอามา ไปดูไปไม่เอาไม่เอาไม่เอา เช ไปก่อนแล้วแล้วไปแล้ว วันนี้นะครับผมเราอยู่ที่ดินแดนใหม่ของโตเกียวนะครับพี่น้องมาซ้อมดนตรีสคริปต์ใหม่ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกวันนี้บอสโตเกียวเจ้าของค่ายโตเกียวมิวสิกก็มาเช็คงานตรวจงานเองเลยวันนี้ นะครับคนมักเพลงหลายเพลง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 มา
ได้ยินเสียงเพลงไม่ได้เลย แม่ห่างหน่อย
ไหนใครจะเต้นหนึ่งสองสามยกมือขึ้นใครเต้นยกมือขึ้นเร็วๆ ไปไปไปเซเซเซ ซ้อมดนตรีบรรยากาศพี่น้องกับเป็นบรรยากาศอย่างแสนอบอุ่น นะครับ ไป รถเข็นก็มี
ถ้าคนที่เห็นหน้าเราอ่ะ
บรรยากาศนะครับผม
รถเข็นใครครับ นั่งไหม ถือไปด้วย นั่งไหมไปมา
โอ้ยมีรถเข็นด้วยเหรอเนี่ย นาง
อามิโอ นี่ไง เฮ้ย อันนี้กันไว้ไม่ให้น้องหมามา โอเค
อุ้ยบรรยากาศ
รัว
มาชมบ้านสวนของพ่อบิ๊ก
อาปาม เอาปะ มากินเนาะ
ฟังเพลงโตเกียวมาฟังเพลงนะครับ
ยาหมา ยาหมายาหมา หัวหมา
อุ้ย
แม่ครัวตัวจี๊ด
แม่ครัวเหรอนี่
เป็นแม่ครัวเป็นหมดเป็นให้เธอหมดทุกอย่างในโลกใบนี้
จริงเหรอ วันนั้นก็เป็นแม่ครัวเนาะ
วันนี้ก็เป็น
วันนี้ก็เป็นวันนั้นก็เป็นโอ้ยเป็นซุมือ เอาสวัสดีเชฟใหม่ ไปไหนมา
บอพี่มาเนี่ยคือบอเลยมาสอบเนี่ยมากิน
ไม่มีแนวกินไง ไม่วันวันของกินเยอะๆนะไม่เห็นหน้าเลย
มันดีมาก ไม่ได้เจอหน้าพี่นัตตี้นานมากไหมล่ะ สวยขึ้นไหมล่ะ
เหมือนเดิม บ็อกกี้สวยกว่า
กำลัง กำลังสีหองมาจอยลง
เด้ง
น้องหมูเด็ก
ฟ้ามีอะไรกินวันนี้น่ะ
นี่ค่ะลูกชิ้น
ปิ้งลูกชิ้นค่ะ
โอ
วันนี้ปิ้งลูกชิ้นนะคะ
้ ลูกชิ้นปิ้ง
นำทีมโดยแม่บ้านอสม
จริงเหรอ
หมู่สิบสอง
ไม่แซมไปไหนอ่ะ
อสมกำลังแต่งหน้าให้กับครูชินจังอยู่
โอ้จริงอ๋อไปไปงานเหรอ
ใช
เอาใส่ใหม่แม่คุณ
่
นี่นี่อยู่นี่ปาด
สวยไหมคะแม่ค้าร้านนี้ก็
เออแม่ค้าสวยเป็นเป็นจะซื้อไปเททิ้งอยู่
เออว่าเรื่องสีเราไปตอนไหนกินน้ำยัว
อืมเดี๋ยวพี่ซื้อไปเททิ้ง
ได้ครับ
จะได้หมดเร็วๆ เออสวยจริงๆวันนี้น่ะก็ไม่เจอหน้าตั้งนานไง
เห็นไหม คนเราไม่ได้เจอนานๆก็สวยขึ้นนี่แหละ
เสียบลูกชิ้นค่ะ
ฮะ ของกินเยอะเลยนะครับบรรยากาศ วันนี้วันที่สองวันที่สามของการซ้อมดนตรีนะฮะ นักดนตรีเครื่องเป่านะครับ เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ